สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับน้องบีนเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะพี่ๆค่ะ วันนี้ก็มารีวิวคลิปยาวให้ได้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะ กับรถเข้าใหม่ค่ะ ใครที่กำลังตามหาในส่วนของ Yaris Hatchback หรือ Yaris ห้า ประตูนะคะ วันนี้มีเข้ามาให้แล้วเรียบร้อยสีขาว clean clean สวยเดิมนะคะ กับเจ้า Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Entry ค่ะ คันนี้รถปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์หลักหมื่นนะคะ ค่าตัวเพียงแค่ สามแสน กว่าๆเท่านั้นเองค่ะ ใครสนใจคันนี้ฟรีดาวน์จะเต็มผ่อนเดือนละ หกพัน เท่านั้นนะคะ สนใจและติดต่อหาน้องบีนได้เลยนะที่ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม นะคะ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม โทรได้ แอดไลน์ได้ออกรถง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ หากใครสนใจอย่ามัวแต่มองรถติดจองนะคะพี่ รถสวยบอกเลยอยู่ไม่นานนะคะแฮชแบ็กเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีมากของทางร้านเลย และที่สำคัญคันนี้ผ่อนไม่แพงด้วยนะคะพี่ขาใช้งานได้หลากหลายนะคะ ประหยัดน้ำมันด้วยคันเล็กๆหาที่จอดได้ง่ายนะ แต่เครื่องไม่อืดนะพี่ๆนะ เออ แนะนำเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวจะพามาดูในส่วนของบอดี้ตัวรถกันนะคะพี่ๆค่ะ นี่เลย กระจังด้านหน้าแบบนี้สวยๆนะคะ ดวงไฟด้านหน้าเป็นฮาโลเจน จะมีไฟหรี่และไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันเรียบร้อย ในส่วนของช่วงล่างนะคะ จะมีตรงส่วนของกลมๆตรงนี้เนาะ พี่ๆสามารถไปเติมในส่วนของไฟตัดหมอกเพิ่มได้นะคะ ประมาณ สองถึงสาม พันเอง ด้านหน้านะคะก็จะดีไซน์มานะคะ เป็นรังผึ้งเนาะ สภาพนะคะ ก็ไม่มีรอยแตกรอยร้าวให้เห็นมาพร้อมกับโลโก้โตโยต้าใหญ่ๆเลย คันนี้มาพร้อมกับบอดี้สีขาวแท้เดิมโรงงานนะคะพี่ๆค่ะ เป็นตัว Entry เนาะตัวเริ่มต้นนะคะคันนี้ ด้านข้างตัวรถนะคะ ก็จะมีในส่วนของไฟเลี้ยวทับทิมนะ ติดด้านข้างตัวรถมาให้เรียบร้อยค่ะ ในส่วนของยางนะคะพี่ๆค่ะคันนี้ได้ยางใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ก็ใช้งานได้เลยยาวๆ เป็นล้อกระทะนะคะ แต่ถ้าใครไปไปเปลี่ยนเป็นล้อแม็กก็เปลี่ยนได้นะพี่ๆนะ คลิปลงคลิปล็อกตัวน็อตต่างๆของเดิมทุกจุดนะคะพี่ๆค่ะ อ่ะ แต่ถ้าไม่เปลี่ยนก็ได้นะ ในส่วนของแม็กใช้เป็นแม็กเดิมแม็กกระทะไปก็ได้นะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างค่ะพี่ๆค่ะ กระจกมองข้างก็สีขาวสีเดียวกับตัวรถตัดสลับสีดำด้านแต่งก้านสีดำด้านให้เรียบร้อยนะคะ อ่ะ กระจกก็ยังเดิมๆนะคะ พี่ดูในส่วนของสัญลักษณ์โตโยต้าสัญลักษณ์มอกยังอยู่เลย มือจับสีขาวสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาดูในส่วนของบอดี้ตัวรถภายในกันค่ะพี่ๆค่ะ ดูน็อตได้เลยนะ น็อตยังสีเดิมเลยสีเดียวกับตัวรถเลยค่ะพี่ๆค่ะ ไม่เคยผ่านการขยับมันเนาะ สัญลักษณ์มอกนะคะ เดิมๆแผงประตูนะคะ สภาพสวยๆ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวให้เห็น กระจกจะปรับออโต้ฝั่งคนขับเนาะ แผงประตูก็จะมีในส่วนของลำโพง แล้วก็ที่วางแก้วน้ำมาให้เรียบร้อยค่ะ ดูในส่วนของโครงสร้างกันบ้าง โครงสร้างสวยนะคะ อาร์คกลมคมชัดค่ะพี่บี นี่ดูได้นะคะ ในส่วนของเบาะคันนี้จะได้เป็นเบาะผ้าเนาะพี่ๆเนาะ สภาพนะคะเป็นเบาะผ้าสีดำแต่งด้วยตัดสลับสีน้ำเงินสวยๆนะคะ ในส่วนของเลขไมล์คันนี้ค่ะไมล์คันนี้จะอยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะคะก็ถือว่ายังน้อยอยู่นะพี่ๆเนาะ ในส่วนของพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะสามารถที่จะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้รับสายวางสายได้นะคะ เอส เอส Airbag คู่หน้ามีมาให้เรียบร้อยเลย control ด้านหน้าก็จะดีไซน์เป็นสีดำด้านเนาะพี่ๆเนาะแต่งตัดสลับกับสีเทานะคะ หน้าจอวิทยุสามารถใส่แผ่นดิสได้ค่ะพี่เพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายผ่านหน้าจอได้ด้วยนะคะแอร์ก็จะปรับ manual เนาะปรับความแรงลมได้สี่ระดับ นะคะแอร์เย็นมากบอกเลยนะคะ ไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้นะพี่ๆเนาะคันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ อ่ะดูในส่วนของกระจกบ้างนะคะกระจกหลังตัดแสงได้ไฟเพดานใช้งานได้ปกติเลย นี่นะคะ บังแดดดีไซน์สีดำเนาะคันนี้ฝ้าเพดานด้านบนจะดีไซน์สีดำนะคะพี่พี่ ไฟเพดานใช้งานได้ปกตินะคะเครื่องเสียงบอกเลยดีมากดังมากนะคะ <coughs> เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่ขายดีมากลูกค้าถามหากันเข้ามาเยอะนะคะสำหรับเจ้ายาริสแฮชแบ็กหรือยาริสห้าประตูนั่นเองติดฟิล์มให้ใหม่แล้วรอบคันนะคะดูในส่วนของโครงสร้างฝั่งนี้กันบ้าง สวยไหม <coughs> สวยนะคะพี่ขาอาร์คลมคมชัดลองสอดมือไปได้นะคะอาร์คจะตรงกันด้านนอกด้านในอาร์คจะตรงกันนะคะถ้าปั๊มใหม่ก็คือจะมีแต่ด้านนอกด้านในไม่มีนะคะ ด้านหลังก็จะมีหัวหมอนให้สามใบเนาะห้องโดยสารถือว่ากว้างนะคะพี่ขาไม่ได้คับแคบเนาะถึงจะเป็นเก๋งเครื่องพันสองแต่ก็โอเคให้มากว้างเลยนั่งได้เขาไม่ชนนะคะเบาะกว้างมากอะ จริงๆเบาะกว้างมากนะคะฝ้าเพดานใสสะอาดสวยๆ <coughs> ในส่วนของด้านหลังกันบ้างค่ะด้านหลังก็จะมีในส่วนของเสาอากาศแล้วก็สปอยเลอร์มาให้นะพี่นะ ด้านหลังกระจกหลังนะคะก็มาพร้อมกับละลายฝ้าเส้นละลายฝ้าไม่ขาด สัญลักษณ์โตโยต้าสัญลักษณ์มอกอะไรยังอยู่ที่ปัดน้ำฝนมีมาให้เนาะ <coughs> นี่ อันนี้ก็เป็นแฮชแบ็กนะพี่พี่นะเป็นแฮชแบ็กก็จะเป็นแบบนี้เลย ประตูหลังเปิดได้นะคะแล้วก็ในส่วนของห้องช่องเก็บสัมภาระเขาจะเชื่อมต่อกับห้องผู้โดยสารเรียบร้อยเลย <coughs> นี่เลยนะคะน็อตเดิมทุกจุดนะคะพี่ขาโช้คไฮดรอลิกเนาะ อาร์คเดิมนะคะ สีเดิมโรงงานสีขาวเนาะพี่ๆเนาะ ที่จริงจะมีกันกลิ่นนะ ตรงนี้ก็จะเป็นบล็อกนะคะแม่แรงที่เติมลมต่างๆเครื่องมงเครื่องมืออยู่ด้านล่างนะคะแล้วก็จะมีไฟส่องสว่างเพิ่มมาให้อีกหนึ่งจุด นะ สวยเลยค่ะพี่ๆค่ะ ปิดก็มีตรงนี้เนาะอึบนะคะ ผู้หญิงตัวเล็กขับได้น่ารักมากนะคะ ยาริสแถมได้แบรนด์หลักด้วยนะ แบรนด์หลักราคาจะแข็งนะคะพี่ๆค่ะ ราคาไม่ค่อยลดเลยนะ บอกเลยซื้อไปนะคะ ขับไปสักปีสองปีเบื่อเบื่อขายไปไม่มีขาดทุนนะพี่ๆนะ อ่ะดูในส่วนของโครงสร้างกันบ้างค่ะ โครงสร้างจุดที่สาม ก็ยังสวยกลมคมชัดขอบยางสภาพสวยไม่มีรอยฉีกขาดเช่นเคย นะคะ <coughs> ฝั่งนี้ล่ะ นะคะ <coughs> นี่เลยนะคะ สวยงามพระรามแปด นะพี่พีนะดูได้นะคะ ทางร้านก็คือจะวารันตีโครงสร้างให้ทุกคันเนาะแผ่นเพจนะคะ แสดงวันเดือนปีที่ผลิตเรียบร้อยปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ตัวน็อตเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถ นะคะน็อตเดิมเลย นะพี่ อ่าให้ดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะคะพี่พี่ค่ะ นี่นะคะ ในส่วนของห้องเครื่องค่ะ เครื่องเดิมสภาพสวยๆน็อตเดิมไม่ขยับสักจุดนะคะพี่ค่ะ เครื่องยนต์ วี วี ที ไอ อี เนาะฝาครอบเครื่องมีมาให้เรียบร้อยนะคะหม้อแบตเตอรี่ใช้งานได้ปกติกล่องฟิวอะไรแบบนี้ยังอยู่ ดูในส่วนของอาร์คกันเลยพี่พี่จ๋า แก้มซ้ายแก้มขวารูกลมคมชัดสภาพสวยนะคะ แต้มสีเดิมโรงงาน คานหน้าสวยมาก สภาพยังตรงดิ่งนะคะ รถไม่เคยชนหน้ามาแน่นอนนะพี่พี่นะ รูกลมคมชัดทุกจุดเลยฝากระโปรงแท้เดิมนะคะ รูกลมกลมคมชัดนะครับ แผ่นเพจแท้เดิมคลาสสีไม่เว้านะพี่ๆนะอ่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะพี่ๆคะกับเจ้า Toyota Yaris Hatchback นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง เป็นตัว Entry รถปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ กับค่าตัวเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เลขไมล์ เก้าหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้น ฟรีดาวน์จะเต็มผ่อนเดือนละ หกพัน กว่าบาท หากใครสนใจคันนี้นะคะ สามารถยกหูหาน้องบีนได้เลยที่ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม นะคะ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม โทรได้ แอดไลน์ได้ ออกรถง่าย เอกสารไม่ยุ่งยากแน่นอนนะคะ หากใครสนใจและอย่ามัวแต่มองรถติดจองแน่นอน น้องบีนยังมีอีกหนึ่งสีให้เลือกนะคะ นั่นก็คือสีดำนั่นเอง ก็สามารถเลือกได้ชอบสีไหนนะคะ พี่ๆขายกหูมาได้เลยจับจองมาแค่หนึ่งใบเทาเท่านั้นเอง เดี๋ยวน้องบีนให้ไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงบ้านเลยนะคะ ไม่สะดวกมารับรถเราก็จะมีบริการจัดส่งจัดส่งให้ทั่วประเทศไทยเลยนะคะ ขอแค่พี่ๆมีแหล่งที่มารายได้ที่ชัดเจนนะคะ แหล่งที่มารายได้จากประเทศไทย เท่านั้นก็สามารถซื้อได้ <coughs> ชาวต่างชาตินะคะ จะเป็นชาวต่างชาติหรือชาวต่างด้าวนะคะ ก็สามารถซื้อกับเราได้นะคะ ขอแค่มีเอกสารให้ครบเท่านั้นเอง จัดให้ทุกคันดันให้ทุกเคสแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวน้องมินก็ขอตัวลากันไปก่อนเช่นเคย เดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวรถอะไรให้ชมอีก ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องบีนด้วยนะคะ หากคลิปนี้มีคำพูดไหนผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ คิดจะมีรถสักคันคิดถึงน้องบีนเสรีไทยคิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ บ๊ายบาย